คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็ลองแอดไลน์ไปเลยนะครับที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ www.overscore168.com ท่านใดสนใจอยากใช้งานในรูปแบบเว็บไซต์ ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับที่ไลน์แอด over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับและฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับที่จะนำมาวิเคราะห์ให้กับสมาชิก 45 นาทีได้ไปลงทุนกันนะครับ เป็นฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกนะเตะเวลา 3 ทุ่มครึ่งคู่ของลูเซิร์นพบกับซานฮาวเซนคู่นี้นั้นเปิดสูงเต็มเวลามาที่ 3 ลูกนะครับโดยจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ 0.82 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 1.03 นะครับสำหรับเรทสูงต่ำครึ่งแรกนะครับก็อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะก็รอราคานะครับสักหน่อยนะครับก็อยู่ใน เขาเรียกว่าเกณฑ์ที่สามารถที่ลงทุนได้นะครับสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์นะครับฟุตบอลคู่นี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยเป็นการเล่น ฟุตบอลเพลย์ออฟนะครับเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับใครชนะก็จะได้อยู่ลีกสูงสุดส่วนทีมที่แพ้ก็จะตกลงไปอยู่สวิต D1 นั่นเองนะครับซึ่งนะครับนัดแรกเนี่ยนะทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาเนี่ยเสมอ 2-2 นะครับเล่นกันที่บ้านของซาฮาเซนก่อนนะครับซึ่งลูเซิร์นเนี่ยเป็นทีมที่อยู่สวิสซูเปอร์ลีกนะครับส่วนซาฮาเซนเนี่ยเป็นทีมที่อยู่สวิส D1 นะ ก็ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมนะใน 3 นัดล่าสุดเลยนะครับเป็นลูเซิร์นนั้นที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 1 ยังไม่แพ้ให้กับซาฮาเซนเลยนะ ก็อย่างที่ได้บอกไว้นะครับก็นัดล่าสุดเนี่ยเล่นนี่ครับรายการ Play Off นี่แหละนะครับเล่นฟุตบอล สวิตเพย์ออฟนะครับหาทีม ขึ้นชั้นตกชั้นเล่นกันที่บ้านของซาวฮาเซนก่อนนะครับก็เสมอกันมาด้วยสกอร์2-2นะครับแข่งไปเมื่อวันที่ 26 เดือน 5 2022 เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนอกนั้นก็เจอกันในรายการกระชับมิตรนะเป็นลูเซิร์นชนะ 4-1 นะครับแล้วก็เจอกันในสวิตนะครับครับก็เป็นลูเซิร์นที่บุกไปเอาชนะด้วยสกอร์2-0มานะครับก็ค่อนข้างที่จะคมเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูเซิร์นเมื่อพบกันและวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับ ต่อไปครับมาดูผลงานของลูเซิร์นนะครับใน3นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ1แล้วก็เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก3จาก3เกมคิดเป็น 100% เต็มเลยทีเดียว และจบสูงเต็ม 2.53 จาก3เกมคิดเป็น 100% เต็มเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการมี2ประตูขึ้นไปนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมรุกของลูเซิร์นนั้นค่อนข้างที่จะดุดันนะครับมากๆเลยทีเดียวนะครับ3นัดเนี่ยยิงไปถึง7นะครับแต่เกมรับก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะเสียไปถึง6นะ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมี การยิงประตูใน3นัดเนี่ยเฉลี่ยนัดละ 2.33 ประตูต่อเกมนะครับและเสียเฉลี่ยนัดละ 2.0 ประตูต่อเกมถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีแล้วก็เกมรับที่ค่อนข้างที่จะรั่วเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูเซิร์น ต่อไปครับมาดูผลงานของลูเซิร์นนะครับเมื่อในเล่นในบ้าน3นัดหลังสุดนะครับก็ชนะไปถึง2แล้วก็เสมอ1นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก3จาก3เกมคิดเป็น 100% เต็มและจบสูงเต็ม 2.5 3จาก3เกมคิดเป็น 100% เต็มเช่นกันนะครับเกมรุกของ ลูเซิร์นนั้นนะครับ3นัดนั้นยิงไปถึง9นะครับเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับและเสียไปเพียง2ประตูเท่านั้นนะครับถือว่ายิงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับยิงเฉลี่ยนัดละ3ประตูขึ้นไปนะครับเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับและก็เกมรับนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับเพราะเสียไปเพียง2ประตูเท่านั้นนะ ก็ถือว่าหวังผลได้นะครับเมื่อได้เล่นในบ้านนะลูเซิร์นนะ ต่อไปครับมาดูผลงานของฝั่งทีมเยือนอย่าง FC ซานฮาวเซนนะครับใน3นัดหลังสุดนะครับ FC ซานฮาวเซน3นัดหลังสุดก็มีชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก3จาก3เกมนะครับคิดเป็น 100% เต็ม จบสูงเต็ม 2.5 3จากโทษทีครับ2จาก3เกมคิดเป็น 66% นะครับ 66.66% นะครับแล้วก็จบ2ประตูขึ้นไปนะครับ2จาก3เกมเช่นกันก็คิดเป็น 66.66% นะครับ เรื่องของการยิงประตูและเสียประตูของ FC ซานเฮาเซนเนี่ย3นัดเนี่ยยิงไป 4 ประตูนะครับแล้วก็เสียไป 4 ประตูนะครับโดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.33 ประตูต่อเกม และเสียเฉลี่ยนัดละ 1.33 ประตูต่อเกมเช่นกันนะครับก็ถือว่านะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูอยู่นะครับสำหรับ FC ซานเฮาเซน มาดูผลงานของ FC ซานเฮาเซนนะครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างนะครับ FC ซานเฮาเซนนะครับเมื่อออกเป็นทีมเยือนนั้นชนะไปถึง 2 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ3 จาก 3 เกมคิดเป็น 100% เต็ม จบสูงเต็ม 2.5 2 จาก 3 เกมคิดเป็น 66.66% และจบ 2 ประตูขึ้นไป 3 จาก 3 เกมคิดเป็น 100% เต็มนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเมื่อออกเยือนเนี่ยนะครับ ฟอร์มของ FC ซานเฮาเซนเกมรุกนะครับก็ยิงได้ถึง 8 ประตูนะครับและเสียไป 4 ประตูนะครับก็ มองจากตรงนี้นะครับเกมรับของ FC ซานเฮาเซนเนี่ยก็ยังมีช่องอยู่นะครับเพราะเมื่อสักครู่ฟอร์ม 3 นัดหลังสุดก็เสียไป 4 ประตูนะครับเมื่อออกเยือนก็เสียไป 4 ประตูนะครับแต่กลับมาเด่นในเรื่องของเกมรุกนะครับเพราะยิงเฉลี่ยนัดละ 2.66 ประตูต่อเกมเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับเรื่องราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านลูเซินนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับก่อนที่จะขยับมาที่ 1 ลูกนะครับก็ต้องบอกว่านะให้ลูเซินเป็นต่อนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็เกรดบอลนั้นอยู่อันดับที่เหนือกว่า ทีมเยือนอย่าง FC ซานเฮาเซนนะครับตอนนี้นะครับราคาแฮนดิแคปนั้นอยู่ที่ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับลูเซินเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.95 และจ่ายน้ำให้กับ FC ซานเฮาเซนอยู่ที่ 0.85 ต่อไปนะครับนำราคาแฮนดิแคปเมื่อสักครู่นะครับมาเปรียบเทียบกับราคาพูในปัจจุบันกันเลยนะครับโดยราคาพูสูงสุดนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.63 ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.56 ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 5.00 ปรับเพิ่มขึ้น ส่วนราคาพูต่ำสุดนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.53 ปรับลดลง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.95 ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 4.20 ปรับเพิ่มขึ้น และเมื่อมาดูราคาพูเฉลี่ยนะครับโดยภาพรวม 9 บริษัทนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.58 ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.27 ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.70 นะครับเมื่อมองในลักษณะราคาพูแบบนี้นะครับ ทั้ง 9 บริษัทเลยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญไปฝั่งเจ้าบ้านลูเซิร์นนะครับแล้วก็ราคาพูสูงสุดเนี่ยนะครับที่จ่ายอยู่ 163 นะครับกับราคาแฮนดิแคปครึ่งควบลูกในราคาเปิดเนี่ยเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับเหมือนเจ้านั้นค่อนข้างที่จะไหลราคาแฮนดิแคปหนีมาที่ 1 ลูก ส่วนราคาพูนะครับโดยเฉลี่ยนะครับที่จ่ายให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 1.58 นะครับ นั้นเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงในหน้าบอลต่อ 1 ลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับแต่ เมื่อ เราดูฟอร์มเมื่อสักครู่นะครับก็ต้องบอกว่าลูเซิร์นนั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับนะเพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็เกมรุกค่อนข้างดุดันแต่ผมมองว่าคู่นี้นะครับราคาพู 1.58 เนี่ยไม่ได้การันตีในราคา 1 ลูกน่าจะมีประตูมาจากทั้ง2ฝั่งนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่เลยนะ FC ลูเซิร์นนะครับ ดูดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้ผมให้เปิดบ้านนะครับชนะนะด้วยสกอร์2-1นะครับคู่นี้เราไปลุ้นประตูจากทั้ง2ฝั่งกันนะครับเพราะว่า ราคาพูไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อ1ลูกนะครับแต่ ได้กินราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะผมให้เจ้าบ้านลูเซิร์นชนะ 2-1 ครับคู่นี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับไปฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกนะครับเพลย์ออฟนัดที่2เตะเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับคู่ของลูเซิร์นพบกับซานเฮาเซน รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับตามกฎที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันทีก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิก 45 นาทีผู้ติดตามทุกท่านโชคดีเช่นเคยสวัสดีครับ